สวัสดีครับผมครูหมานสออินเตอร์ฟาร์มนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ มีคนถามเรื่องไก่พ่อพันธุ์เข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับสามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้เนาะ นะครับ เป็นไก่ที่อะไรเป็นพม่ารำวงนะครับ น่าจะประมาณสองเจ็ดสองแปดนี่แหละ สองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับ นี่นะครับ มารำวง ชุดนี้มันเป็น ลายขนเนาะนะครับ มันเปรี้ยวไหมนะ นี่นะครับ เป็น
อาปา
เป็นโปรพันธุ์นะครับนี่
อาปา ไหนบอกว่าชาปลาเป็นลูกไง
นี่อยู่ตรงนั้นมันไข่หรือยังไปดูดิ
อาปาไปดูดิ
นี่ครับผมคลิปนี้นะครับครูหมานสออินเตอร์ฟาร์ม ขอจะจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม